มาดูปลาหมอ ดูการเลี้ยงและการขาย สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำเรื่องปลาหมอแล้วก็การขายปลาหมอนะครับ วันนี้เรา เอาปลาหมอมาไว้บริการขายให้ลูกค้าที่หน้าร้านนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ปลาหมอเริ่มโตแล้วแล้วก็ ขังขังขังไว้รอขายนะครับ ครับ จับมาวันละยี่สิบกิโลนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาที่ร้านถาวรการเกษตรอำเภอน้ำยืน นะครับ อันตำบลน้ำยืนนะครับ เราให้บริการส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคนใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราวิ่งส่งให้นะครับ หรือไม่สะดวกก็มาซื้อที่หน้าร้านได้โดยตรงนะครับผม สวัสดีครับอาจปลาหมอที่เราจับมารอขายนะครับ ที่หน้าร้านก็ถ้าตัวใหญ่สุดก็หกถึงเจ็ดตัวต่อโลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปนะครับ ก็จะทยอยเลี้ยงแล้วก็ทยอยจับมาขายที่หน้าร้านนะครับ ตอนการเลี้ยง เราจะให้กินอาหารปลาดุกเล็กนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินปลาดุกกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กินปลาดุกใหญ่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ใช้เลี้ยงถือว่าดีแน่นอนครับผม